ฮอหมออีมีสวยดีนะมีแพนด้าบ้านเราอยู่ไกลนักหนาไม่มีปัญญาไปดู
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
กล้อง
อะไรอะไร
เราต้องเป็นผู้กำกับด้วย
อะไรครับ
อะไร
<laughs>
ต้องพูดคำว่าเริ่มอะไรเงี้ยสามสี่เราจะทำงานได้ไง
อ๋อ สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนในรายการกระเทยวินเทจ โอเค อ่าสวัสดีจ้าสี่คนดูเราไลฟ์สดไปด้วยเลยที่พร้อมกันเลยนะจ๊ะ
แชร์แป๊บ
อ่าสี่คนดูเข้ามาแล้วกดเลขหนึ่งให้หน่อยค่ะ อ่าวันนี้เรามีภารกิจเปิดกระสอบเติมของกันนะจ๊ะวันนี้คุณลูกค้าคือวันนี้เราจะทั้งไลฟ์สดแล้วก็อัดคลิปไปด้วยเลยโอเคปะโอเคกดเลขหนึ่งให้แม่ค้าหน่อยจ้า ไหนไหนไหนมีใครเข้ามาแล้วบ้างห้าคนดู พ่อเองอ้าคุณพ่อสวัสดีค่ะพ่อน้องเต็มเฮ้ยเต็ม
เดี๋ยว
<laughs> ถูกแล้วคุณพ่อเต็มสวัสดีค่ะ
อ่ะพอเต็มเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> ดูดูไลฟ์สดดูไลฟ์สดอยู่
เข้ามาดูคุณพ่อ เต็มหนีมาที่ร้านหนูไม่อยากฟ้องจริงมันติด
สี่ทุ่มมาเสร็จเต็ม
มันติดผู้หญิง
ฮะ ติดกระเทย
<laughs> มันติดพ่อที่ร้านพ่อหนูไม่อยากฟ้องสิบหกคนดูสวัสดีค่ะวันนี้มีแจกเสื้อด้วยนะแกฉลองปีใหม่กันเลยแก
ไม่เกี่ยว หกคนดู
บ้าสิบเจ็ด
เฮ้ย
ถูกแล้ว
สิบสิบเก้าแล้วสิบเก้าแล้ว
อ่ะ ใครจะให้ใครจะเลก้าคุณเฟิร์สเลก้าเหรอคะเฟิร์สคือมึง
ใช่อะพี่
ขอบคุณค่ะ
กดให้รีบเปิดสักที
เปิดสักทีตัดยางตัดยางตัดยางเลก้าคุณสนุกตุ๊กนุกสนุกตุ๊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 กแวะเข้าไปดูได้ไหมครับพี่ปาล์ม
อ่ะใครแล้วครับเนี่ย
อ๋อได้จ้ามาเลยน้องเปามาเลยค่ะมาปีใหม่เลยค่ะลูกมาเลย โอเค ขอขอแชร์ไม่มากขอร้อยกลุ่ม
โอ้โหร้อยกลุ่ม
ดีแล้วไม่ติดผู้ชายว้าย
ใช่พี่ติดชายแปลก
แม่พ่อเต็มไม่ได้ติดผู้ชายติดตุ๊ด ติดตุ๊ด
เลย
<laughs>
เลย
ไม่อยากจะฟ้องติดตุ๊ด
ผมติดไปแล้ว
กดค่ะกดค่ะกดค่ะ กดค่ะ
เอาเถอะพี่เอาเถอะ
กด กดค่ะ เดี๋ยวไม่ลั่นนะกดอีกทีค่ะ แชร์แชร์ลั่นลั่นขอบคุณค่ะ เอาแล้วนะ ป้ายนี้จ้ะเบาเบา เบาเบาสามพันแปดร้อยบาท
อืม
เอาแล้วนะ เก้าเอาฮาเข้าไว้ขอบคุณค่ะคุณพ่อ เลิศเฮ้ยเพื่อนอุ้มมาดูกางเกงบอกเลย เอาเฟิร์สหนูมาช่วยแม่ลูก
เฮ้ยเอลวิส
ไม่มาอะไร
นะ บอกแล้วป่ะตรงเนี้ย
เฮ้ยตัวแรกเลยอ่ะมึง Rolling Stone มึง
นี่ไงบอกแล้ว
โอ้โหเยอะจัง
เฮีย ดูข้างหลังดิ
ทัวร์หลังมาเก้าป่ะ
เฮีย อุ้ยอีกระเทยอีบ้า อีตุ๊ด สองพันห้ามึง
ใครบอกพี่
เนี่ยมันตอบสองพันห้า
อ๋อว่าราคา
ว่าไงคะ
ไม่ใช่ราคาแต่ว่านางนางคือแอบมีแอบมีตำหนินิดนึงแก นี่แอบมีตำหนิด้านล่างแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเลยบอกเลยเพราะว่ามันทำสวยมันเก๋อยู่นะเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่ปัญหาเลยแบบ เฮ้ยมึงตัวแรกบ้านเปล่า
ใช่หรือเปล่า
หุยดูดิข้างหน้าว่าลายโอเคนะลายลิ้นอย่างนี้ได้โอเคนะแต่ลายหลังเนี่ยโอเค ชื่อราคาใช่ใช่เอายางเท่าไหร่ดี เอาอย่างนี้ก็คือว่า เจ๊จะบอกว่าปีสองพันห้าตัวเนี้ย เอาแบบราคาถูกๆเลยไหมถูกๆเราใจเราใจ เฮ้ยอย่าเพิ่งไซส์อะไร เอาให้คนดูตื่นเต้น
L
ป้ายเอวิลแดงไซส์ เอ็กซ์ แอล
เอฟเองนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
F เอง F เอง F เองได้ไหมหรือเปล่า
ฮะ
เออต่อต่อเลย
เอาอย่าง
ต่อต่อเลย
สามร้อย
ฮะ
สามร้อยด้วยเนี่ย
ใครบอก
พี่จะปล่อยสามร้อยดีปะ
ทำไมอ่ะ
แพงปะถูกปะ
F นะ
ถูกปะ จริงไหมเนี่ยพี่สองพันห้ามึงจะเอาเองได้ไงก็คนในไลฟ์สดเซ่
จริง
พี่จะปล่อยสามร้อยนะ
บ้าไง
ประมูลหน่อยประมูลหน่อย
พร้อมจะ F ยัง พิมพ์
เต็ม F เลย
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยตื่นเต้นเอางี้เอางี้นะใครอยากได้เอางี้นะ
มาที่ร้าน
เปิด เปิดเสนอราคาที่ศูนย์บาทหยุดเมื่อไหร่ปิดเท่านั้นโอเคปะ
เฮ้ยใจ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 
ใส่ได้หนูใส่ได้เติ้ลใส่ได้ เปิดที่ศูนย์บาทเริ่มค่ะศูนย์บาท Rolling Stone เปิดที่ศูนย์บาท
หลุด
เอาเยี่ยกันดิลูกเปิดที่ศูนย์บาทเริ่มค่ะ Rolling Stone เอ็กซ์ แอล เปิดที่ศูนย์บาทเจงไม่มียัดไส้สวยงามมาก เอ็กซ์ แอล เปิดที่ศูนย์บาทค่ะ ใส่เลยโลกขยาวใส่ Rolling Stone อ่ะใส่ราคาสิบ อย่าเพิ่งมึงซื้อเสื้ออะไรสิบบาท
เอาเราบ้างนะ
อ่ะใส่เลขมาเลยค่ะใครจะเอาใส่เลขมาเปิดที่ศูนย์บาทตอนนี้
อุ้ยเขาเปิดสี่ร้อยเลย
อ่าสี่ร้อยคุณตะวันสี่ร้อยค่ะ
โอ้
ว้ายคุณเฟิร์สคุณไม่ทันแล้วสองร้อยโอ้โหราคามันนอกมากสองร้อยคุณเปาร้อยหนึ่งไม่ทันค่ะอ่าคนนี้คุณตะวันเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะปักหมุด คุณตะวันสี่ร้อยนะคะขอบคุณค่ะอ่าไปต่อเลยค่ะตอนนี้อยู่ที่คุณตะวันนะคะโอ้ยเปิดเปิดตัวแรกก็สี่ร้อยเลยอ่ะขอบคุณค่ะคุณตะวันเฮ้ยตัวนี้สวยปีสองพัน สองพันห้า สองพันห้าจริง
ได้โอโน่ต้องเข้าแล้วน่ะ
เฮ้ยสี่ร้อยเองเหรออ่าคุณโอ้ยคุณพ่อสองร้อยห้าสิบไม่ทันแล้วค่ะพอกันเลยพ่อกันลูกสิบบาท
ไม่ทันไม่ทัน
ไอ้ทักพ่อไปกูน่ะ
ยี่สิบบาท พ่อไม่ทันแล้วค่ะพ่อขา หอย นี่นี่นี่ Rolling Stone ของหนูที่ร้านนะมันเป็นอย่างนี้เนี่ยหนูก็เริ่มที่ห้าร้อยเก้าสิบแล้วนะดูนะดูนะห้าร้อยเก้าสิบนะลิ้นสวยๆอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ย โอ้ยพี่สองพันห้า หลังทั่ว สี่ร้อยมีใครจะสู้คุณตะวันไหมคะ มีใครจะสู้คุณตะวันไหมคะคุณจันทงจันทามาไหมคะหกนับเจ็ดนับแปดนับเก้านับสิบคุณตะวันได้ค่ะ คุณตะวันพิมพ์คำว่า Rolling Stone สี่ร้อยเลยค่ะ Rolling Stone สี่ร้อยค่ะโอเคคุณตะวันพิมพ์มาเลยค่ะ
เราอันนี้มา
Rolling Stone สี่ร้อย โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์เลขหนึ่งคุณตะวันพิมพ์เลขหนึ่งมาตัวเดียวพอได้แล้วเพราะคุณตะวัน F ได้แล้วคุณตะวันพิมพ์เลขหนึ่งมาเลยค่ะ คุณตะวันได้ไปแล้วนะคะตัวนี้สวยมาก โอเคคุณตะวันมารับที่ร้านใช่ไหมคะ อ่าเต้มเอาตัวไหนบอกพ่องบไม่พอเกินแปดสิบว้ายเกินแปดสิบพ่อขาหนูพ่อมาซื้อข้าวจะข้าวข้าวแกงเหรอครับพ่อแปดสิบบาทโอเคนี่คุณตะวันนะ อ่ะคุณตะวัน
บอกว่า
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high
สี่สิบเลขหนึ่งสี่สิบทับเลขหนึ่งจ้า คุณจิรายุ เอาตัวนี้ใช่ไหมมวยปั้ม อ่ะค่อยปากก่อนนะพิมพ์มานะจ๊ะ
at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, young.
น่าจะเป็นนักร้องคันทรีอะพี่แต่ลองโยน
นักร้องคันที่
คันที่ไหนครับ
ลองโยนมาให้ผมดูก็ได้
ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
คันที่ไหน
ผิดประเทศ
<laughs> นักร้องคันที่แกแป๊บหนึ่งเช็คแป๊บหนึ่ง อุ้ยสวยเฮ้ยอันนี้ก็สวยเนี่ย มันเป็นงานแบรนด์นะแบรนด์นี้นะ ไซส์ไซส์ L แบรนด์นี้นะ นี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ไซส์ L ใครรับพิมพ์รับห้าสิบบาทพิมพ์กระโหลกห้าสิบบาทกะโหลกกะลาห้าสิบบาท
ด้านหลัง
ใช่ใครจะดูใครอยากได้พิมพ์กะโหลกกะลาห้าสิบบาทจ้ะยี่สิบแปดคนดูสวัสดีค่ะโปโลสี่สิบดูให้ทานอย่าตากระพริบ
พี่ไปแจกเมื่อไหร่จะแจกครับมีคนพิมพ์มา
ใครใครแจก
ต่อดูถามเองฮะ
น่าน่าน่าจะเป็นหนังอะพี่
หนังเหรอ
ใช่น่าจะเป็นหนัง
ฉัน
อ่านี่แก
สวยอยู่
ลายมันสีฟ้าลายมันไซส์ L สีฟ้าข้างหน้าเป็นงี้ข้างหลังเป็นงี้สี่สิบบาทขายโคตรขายโคตรแบบโคตรถูกอ่ะขายเอาถูกอ่ะ
ใช่ครับพี่
มีคนถามว่าอะไรจะแจกครับ
ฮาเล่มีไหมคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะยังไม่ได้เลย แต่ที่ร้านมีขายนะ <laughs> แกเพื่อนๆยี่สิบเจ็ดคนดูร้านเปิดทุกวันนะแกมาได้อ่าวันนี้นี่
ไฟไนท์ จากว่า
ไนกี้สี่สิบ ไซส์ M ร้านร้านเปิด ทุกวันไม่มีวันหยุดปีใหม่ไม่หยุดเลยค่ะ
หยุดเลยค่ะผัวไม่พาไปเที่ยวไหนเลยค่ะ
อะไรอะพีทงออะไรเนี่ยคืออะไรอะ
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ต่อ เออ
ห้าสิบบาท
พี่ถามร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่บนปูนค่ะ ใครถาม
อ่ะ ไปไม่เป็นเลย
อ๋อเหรอ ร้านอยู่สีกุกจ้าเสนาใช่ปะวะเสนาบางบาน
บางบาน
มันเป็นป้อมตำรวจสีกุกจ้ามาทางเส้นเสนาร้านอยู่ตรงบางงงไหมนะ ป้อมตำรวจสีกุกมาตรงป้อมตำรวจสีกุกมาทางเส้นเสนา แล้วโทรเข้ามาในเพจ ถ้าเข้ามาในเพจ ไง
ไทเกอร์
ไทเกอร์ ทิกเกอร์ไทเกอร์เลยล่ะ
ทำไมอ่ะ
ทิกเกอร์
ก็เสือว่าไทเกอร์ แต่ชื่ออะไรก็ไทเกอร์ไม่ใช่เหรอ
ทิกเกอร์ ทิกเกอร์
อาทิตย์ก็ได้
ทิกเกอร์เดอะลูนี่เดอะอะไรวะ
ไม่ใช่
ดิสนีย์สโตนทิกเกอร์ใครเอาบ้างทิกเกอร์
ดิสนีย์ พี่กล้องมั้งเด็
ใครเอาทิกเกอร์บ้าง
ลืมกล้องเราเลยโอ้โห
ลืมเลยว่าล่ะ พีทมึงยังเอาอยู่ไหมเนี่ยพีทกูยังไม่จบกับมึงไงนะพีท
ในหลุดไปแล้ว
เออใหม่ปะ
นั่น
เอามามามา
อ่า ถ่ายยัง เสื้อสูท <laughs> กูเกลียดไอ้เต้ม เสื้อสูทจ้าสูทอะไร
สุดโคน เสื้อหลอดไฟครับ
เสื้อสูทจ้า สูทอะไร สูทโคน
เพราะว่าใจ
เสื้อหลอดไฟครับ
กลั
เสื้อหลอดไฟ
ว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก
ตอบเลยว่าตอบ ตัดทิ้งเลย
เสื้อหลอดไฟ
ตัดเลยป่ะตัดก่อน
ตัดทิ้งเลย
ทิ้งเลยอะ อารมณ์ไม่ได้
Girl Night Out
ขอขอดูหน่อยพี่ <laughs>
เฮ้ยแกมีคนเอฟข้างหน้าเลยว่ะไม่ได้มาสวยเลยนะ มวยปั้ม นี่ ดับเบิลยู
Young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty.
ใครอะ
<laughs> ใส่ตลอด
เอ้าใช่ตลอด ก็ไม่เหงานะ
<laughs> ลั่นลั่นเดือดตัวเดียว
ครับเป็นแบบเหงาๆครับ บ๊ายบาย
อือ
気持ちいいな。
ฝากหน่อยฝากหน่อยครับ
ฝากอะไร
ฝากฝาก
ฝากไมค์พิจารณาค้างไงให้ฝาก
ฝาก
ฝากนะครับ
<laughs>
เฟซชื่อเฟิร์สเฟิร์ส
ปกติกันลมลมไม่ดีอย่างนี้แหละถ้าคือเปิดไม่สวยเฮ้ยแต่เราก็ขายได้ตั้งสี่ร้อยสี่หลายร้อยอยู่นะเนี่ยเราขายได้เงินอยู่นะโอเค
อุ้ย โอเคไปแล้วไปแล้ว
อะไรล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็คือจบจบแบบเราคือลั่นตัวเดียวแล้วก็ที่เหลือก็แบบนี้นิดหน่อยๆอะไรเงี้ยจบแบบเหงาๆนิดๆใช่ไหมเฟิร์ส
ปิดแบบเหงาๆครับ
ใช่โอเคเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปดีกว่าอ่ะคลิปนี้เราคือจบแบบเหงาๆนิดนึงแต่เราคลิปหน้าเดี๋ยวมาแก้ตัวกันโอเควันนี้ฝากร้านโกดังกระสอบวินเทจอยุธยาปามี่วินเทจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะจ๊ะแวะมาทักทายกันได้ทักมาในเพจกันได้เลยนะจ๊ะโอเควันนี้ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
จ้า จ้า
気持ちいいな。
มีลิ้นก็โอเคแล้ว อันนี้เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
แล้วทำไมไม่ลิ้นนะพี่
ขายเท่าไหร่ดี
อืมถ้าใช้ได้เหรอพี่ถ้าให้ผมตีนะ
ประมูลมันก็จะสูงกว่านี้หน่อย
ใช่ลิ้นแล้วอย่างมันมันมีข้างเหรอพี่เสร็จแล้วมันมีข้างนั่นแหละสามร้อยห้าสิบ
มึง
สามร้อยห้าสิบ
นี่ครับ โรลลิ่ง
มันติดตรงมีข้างไงพี่ใช่ติดอย่างเดียว คนมันบางคนมันก็ไม่ไม่อะไรกันหรอกแต่บางคนมันก็อิน
กินข้าว
ลิ้นข้าง มีข้าง
กินข้าว
ภาพใหม่ๆประมาณสี่
เฮ้ย
ใหม่ๆจากร้านสกรีนเลยนะเนี่ย
สกิน
สูตรเนี้ย
เฮ้ยเอา
สูตรเตี๋ยวมันจะยุ่ยเดี๋ยวไหว
มาแล้วครับ
กระสอบนี้
มาอีกแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ลิ้นเยอะ
มาอีกแล้ว
เฮ้ย
อะไรเงี้ย
ออกสองตัวเลยเหรอเฮียเฮียเฮ้ยคนอะไร
มาอีกแล้ว เอ้ย
สัตว์
ป้ายอะไรพี่
ไม่มี
ป้ายอ่ะ
ไปสอย
ไม่ใช่ไม่ถึงป้ายที่คอ
มาถึงออกไปคอ
งัดไปแล้ว
งานใหม่มาตัดเลย
งั้นไปขายแล้วเอาแฟชั่นยัดแทน
เฮ้ย เฮ้ยก็ดีนะ
ดีเลยแหละพี่สามสามตัวก็โอเคแล้วตัวกระสอบ
ก็ดี อืม อ๋อแล้วนะเอามาแล้ว
เฮ้ยดูนี่ดิ
เฮ้ยที่ร้านที่ร้าน
อืมอันนี้ ขอดูหน่อยพี่ ใช่เหรอ
อะไรชื่อที่ร้านอ่ะ พนักการชื่อหน่อย เฮ้ยมาแล้วครับ เอ ซี ดี ซี
เฮ้ยอยู่
ใช่ปะ
อ้าวทำไมไม่ใช่
เอ ซี ดี ซี
โอ้โหมึงงัดทุกมึงงัดทุกเสื้อเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เอ ซีดีซี เอ ซี ดี ซี
โรงแรมพี่โรงแรมเก้าสิบ
พี่แม่งงัดทุกตัวเลยว่ะ
เอ ซี ดี ซี
สองพันสี่ครับ
ของดี
อันนี้อะไรอ่ะ
โอเบปะ
โอเบโอเบโอเบ
ใช่ไหม
โอเบ แม่งงัดทุกตัวเลยพี่งัดทุกตัว
ไม่เป็นไรวิขายได้
เนวาน่าเนวาน่าต้องออกแล้ว
อ่ะตัวเมื่อกี้อ่ะโยนมานี่แล้ว
ใจเย็นนี่
เหลือนี้มันน่ายังไม่ออก
เฮ้ยมาอีกแล้วครับหุย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยสนุกว่ะ
ไอ้เหี้ยสตาร์บัคเมาเทนดิว
เฮ้ยโลกนี้สนุกว่ะ เนี่ย
อืมอืม ทิ้ง มีอะไรเลย อือหือใครวะเนี่ยเป็นนักร้องอะไรถือกีตาร์อย่างเงี้ย
พี่ครับเนี่ย
ถือกีตาร์
ใคร
เคิร์ด
ไอ้นี่ไงบูสปริงทีน
อื้อหือไม่รู้จัก
โอ้โหใครวะ
ใครวะ
เอาไปเลย
นักร้องคันที่
คันที่ไหนพี่
โอ้โหสปริงทีนพูดชัดเลย
<laughs> ที่ไหน
พูดชัดเลยเหรอเขารู้จักหมดเลยเนี่ย
ขอให้ศึกษาพี่
นักร้องชื่ออะไร พูดใหม่พูดพูด อย่าพูดไป
บัตบันนี่
โอ้ย
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
Sure I'm right. What's fun about commitment?